ไปค่ะเดี๋ยวข้อยสิพาลงไปเบิ่งทะเล เดี๋ยวข้อยสิพาลงไปเบิ่งทะเล มันติล่ะพี่น้อง อัน อิหยังเกาะหิมะมันลงนะมันติล่ะหนาว แต่สวยหนาวแต่สวยค่ะ หนาวมากแต่สวยมากเห็นบ่ โอ้เย็นยาวๆอยู่ นี่บรรยากาศทะเลเขาเด้อเห็นบ่ หิมะตกค่ะ นี่มาให้เบิ่งบรรยากาศทะเล denmark พี่น้องว้าว ว้าวอย่างสวยมากต้องร้องว่าว้าวเนาะ มาถ่ายคลิป บ้าทะเลไหม สวยมากนี่ล่ะพี่น้อง ทะเลหิมะทะเล denmark นะคะ ไอ้นี่เป็นหน้าผานะคะแต่ต้องระวังนะคะ ตกไปไม่ได้นะคะอันตรายเห็นไหมสูงมาก ทะเลทะเลทะเล ให้เบิ่งทะเลใน denmark พี่น้องแต่ว่าระวังนิดนึงเนาะ บรรยากาศสวยมากเห็นไหม หิมะกำลังมาหนาว ลมก็แรงคนก็มาย่างเห็นไหม อันนี้เป็นป่า ลมพัดนี่คืออีหยังนี่คือหิมะได้เนี่ย หิมะพัดวิววิวเห็นบ่ แต่ว่าก็ระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าทะเลนะ อันนั้นก็เป็นในเมืองคอเสื้อเนาะ บริเวณเมืองคอเสื้อ หน้าหนาวเขาก็มาอัน เห็นไหมสวยหน้าผานะคะ หน้าผาทั้งนั้นเลย มึงสิล่ะหิมะ น้ำแข็งด้วยนั่นกอยาวอยู่ น้ำแข็งยางลงไปจนมันล่มขาแตก ไปยะได้ด้วยน่ะ สิบ่ได้ถ่ายให้โอ้ แดดทางนี้งามแท้ อันนี้เป็นบรรยากาศป่าไม้เนาะ นะคะ พาไปเก็บเห็ดนะคะ เห็นบ่พี่น้อง อยู่ข้างทางเต็มเลย ขึ้นรถค่ะ ไปต่อค่ะ บรรยากาศมันเป็นแห้งๆเด้อค่ะพี่น้อง ดินก็แห้งๆเด้นะ มันคือเย็นซะดอก เย็นเข้ากระดูกดำเลยแหม <sighs> นี่ ป่าเก็บเห็ดเรา ทางไปทะเล ได้ยินเสียงน้ำทะเลน้ำตกปะ เห็นนะ ป่าไม้คือเก่าล่ะ สวยคือเก่าล่ะ ป่าไม้ก็ได้ เห็นไหมบรรยากาศครึ้มๆ สวยเหมือนเดิม เอ้า พี่น้อง ข่อยหายายน้อยบ่พ้อ ยายน้อย พี่น้อง เพิ่นคือบ่ตอบข่อย มันมืดแท้ ว่าหั่นข่อยย่างเลาะตรงนี้มาแหม ข่อยสิไปต่อ หรือข่อยสิย่างกลับพี่น้อง แนะนำดู ข่อยคือย่านแท้ ป่าพลือ ป่าพลือ อ่ะ ข่อยย่างต่อก็ได้ซั่น ย่างไปวนหาลาวเนาะ นี่ โอ้ย ป่าเห็ดข่อย ป่าเห็ดที่รักขา ไปแล้วพี่น้อง เสื้อแดงๆ มีย่างกลมๆเงยๆ คนก็เอิ้นหาอยู่ ลาวก็บ่ตอบข่อย โอ้ย ยายน้อยนี่ เดี๋ยวเหอะ โอ้ย น้องคาโยพี่น้อง บ่แม่น กินบ่ได้เด้อ กินบ่ได้อย่ากินเด้อนี่ อันอิหยังเกาะ เดี๋ยวว่าสิเว้าให้ฟัง นี่เห็นบ่พี่น้อง มันสิเป็นมอส มันสิเป็นมอสขึ้นมาจั่งซี้เนาะ นี่ มันสิเป็นมอส นี่เห็นบ่นี่ มันสิขึ้นตามซี้ล่ะ ถ้าเกิดมันมาเด้อ แต่ว่าอาทิตย์หว่างหั้นฝนมันบ่ตกพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเกิดอาทิตย์นี้ล่ะ ฝนมันสิตกว่าซั่น เดี๋ยวพวกข่อยสิมาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวพวกข่อยสิมาเลาะใหม่พี่น้อง โอ้ย เลาะ เลาะแหละอีกแล้วพวกข่อยเนี่ย นี่ เสื้อแดงให้เพิ่นใส่มาซั่นล่ะ จะเก็บเห็ดกันม่วน ไปเก็บต่อนะคะพี่น้อง ข่อยเห็นว่าคนหาเห็ดย่างไปแล้วพุ้น ทางพุ้น ทางพุ้น ย่างเข้าป่าสน <coughs> เป็นตาบ่มีพี่น้อง ก็เลยพากันออก บ่กล้าย่างต่อนะ เอาส่ำนี้ละเนาะ มันกลิ่นอับๆ แหม ส่ำนี้ละเนาะพี่น้อง ถ่ายเบิ่งซื่อๆ นี่ สวนสน สวนสนบ้านนี่เด้อ มันอับพี่น้อง บ่กล้าอยู่ ส่ำนี้ล่ะ เทวดาฟ้าดินข่อยออกแล้วเด้อ ข่อยย้าน ของเด้อพี่น้อง ป่าสองกับป่าที่ว่าเฮาเคยมานั่นล่ะ นั่น ยายน้อยกลมๆ เงยๆ เราได้แล้วเห็นบ่ เอ้ย ยายน้อยเอ้ย
กำลังจะกินเตะ
นั่นเห็นบ่ เราได้เห็ดพี่น้อง ก่อนอื่นขอดื่มน้ำก่อนเด้อ แต่ละหมอกพี่น้อง หมอกอึมครึมอยู่ ป่าหาเห็ดพวกข่อยเด้อนี่เด้อ ยายน้อยค่ะ ยายน้อยเอ้ย เจ้าอยู่ไส พี่น้อง ข่อยหลงป่า ข่อยหลงป่า ข่อยออกบ่ได้ ข่อยเลยเอิ้นหาเพิ่นนะ ได้ยินเสียงลาวบ่ เจ้าอยู่ทางออกคือทางอันใด ทางออก เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เสื้อแดงๆ พี่น้องพุ้นนะ เสื้อแดงๆ โอเคค่ะ พี่น้องไป ย่างหาเห็ดต่อ เห็นเพิ่นแล้วโล่งใจค่ะ เห็นแล้วเสื้อแดง โอเค โอเคค่ะ เจอแล้ว ย่านหลงป่านะ ดีนะใส่เสื้อแดงมานี่ มันติดอ่ะ บ่ ข่อยนะย่านหลง <laughs>
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.